เป็นไซส์เป็นห้ามิลแล้วก็มาเปลี่ยนในส่วนของสีนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนสีนิดนึง กดโอเค เงื่อนไขเดิมนะครับ พวก feed รอบ อันนี้ผมข้ามไป กดโอเค อ่าเลเวลนะครับ ก็คือเหมือนกันนะครับ เจาะทะลุ เทคโนโลยีก็คือเหมือนเดิมครับ จี แปดสิบสาม ยังจำเงื่อนไขเดิมที่เหลือแล้วก็ Save and Calculate สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับในรายการเรียนกัน เจ็ด วันทีนะครับ ทุกๆวันเสาร์นะครับ ตอนเวลา สองทุ่มนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ผมชื่อเอกสิทธิ์นะครับ เป็น support ทางด้าน SolidCAM นะครับ ในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับทางด้าน CAM นะครับ ก็คือเป็น CAD ทู ดี หรือว่าไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี นะครับ มาทำงานร่วมกับตัว SolidCAM นะครับ โดยใช้ตัว SolidWorks นะครับ เป็นตัวเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วก็ไปวาง process ในการทำ CAM นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว PowerPoint ก่อนนะครับว่ามีรูปแบบหรือว่าลักษณะการทำงานแบบไหนนะครับอ่ะครับสำหรับในส่วนของตัว PowerPoint นะครับ ถ้าเราพูดถึงในงาน ทู ดี ในงานทำ CAM นะครับ ในการทำ CAM ทู ดี หรือว่าใช้ไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี นะครับ เพื่อจะมาวาง process ในการทำงาน ส่วนใหญ่นะครับ CAM ทู ดี นะครับ ส่วนใหญ่ User ที่ทำงานหน้าเครื่องนะครับ เขาจะเป็นคนปริ้นนะครับ ไฟล์เอกสารอาจจะเป็นปริ้นใส่ เอ สี่ หรืออาจจะเป็นไฟล์ drawing มาให้นะครับ เป็น paper แล้วก็นำไปนะครับทำการเขียนนะครับหน้าเครื่องนะครับ โดยการคีย์ในตำแหน่งนะครับรูเจาะต่างๆ หรือว่าการ machine ต่างๆนะครับ ซึ่งในการคีย์ลักษณะนี้เองนะครับ จะทำให้เราหนึ่งเลยนะครับ เสียเวลานะครับ แน่นอน สมมติว่าในกรณีแบบหรือว่าไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี หรือว่า drawing นะครับ ที่เราได้รับจากลูกค้ามาเนี่ย detail ในส่วนของตัว dimension อาจจะหายไปนะครับ ไม่ครบ นั่นหมายความว่าเราต้องมาทำการกำหนด dimension เพิ่มเข้าไปก่อนนะก่อนที่จะนำมาคีย์นะครับ ลงสู่ตัวเครื่องจักร ซี เอ็น ซี นะครับทีนี้พอเสียในส่วนของเวลาแล้วนะครับ ต่อมาก็คืออาจจะส่งผลในส่วนของความผิดพลาดนะครับ มีแน่นอนในกรณีที่ตำแหน่งงาน machine ต่างๆนะครับ ค่อนข้างเยอะ detail ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ในการคีย์แต่ละครั้งนะครับ ความผิดพลาดจุดทศนิยมนะครับ มีเกิดขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้ ถ้าเรามองในส่วนของตัว SolidWorks นะครับ ที่มีตัว SolidCAM Plugin เนี่ยหลายๆท่านนะครับ หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าต้องเป็นไฟล์ แคด นะครับ ที่เป็น ทรี ดี Model แน่นอนนะครับ ถึงจะสามารถทำโปรแกรม CAM ได้นะครับ หรือทำงานกับ SolidCAM ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ตัว SolidCAM เองนะครับ ก็จะสามารถนะครับทำงาน บน CAD ทู ดี หรือไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี ได้เช่นกันครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น ไฟล์ที่เป็น CAD ทรี ดี นะครับ โดยตรงนะครับ เพราะว่า ยังไงนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ถ้าเรามี CAD ทู ดี เข้ามาเนี่ยนะครับ เราแค่นำเข้าโปรแกรมขึ้นมา หลังจากนั้นก็มาทำการวาง process ในการกัดงานนะครับ พวกนี้ตัวโปรแกรมเขาจะ detect ในส่วนของตำแหน่งเจาะรูต่างๆนะครับ พวกขนาดต่างๆ ก็จะตรงแน่นอนครับ หนึ่งเลยนะครับก็คือลดเวลานะครับในการคีย์หน้าเครื่อง หรือว่าลดเวลาในการทำ CAM นั่นเองนะครับสองนะครับก็คือ ลดความผิดพลาดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ มันจะดีกว่านะครับ ถ้าเรามีในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ มาช่วยในการทำ CAM ของเรานะครับ จนสุดท้ายเนี่ยเราวาง process นะครับ เสร็จทุกอย่างที่เหลือเราก็ gen ในส่วนของ G-code สามารถส่งเข้าเครื่องแล้วก็กด start run ต่อได้เลยนะครับ ทีนี้ ในตัวโปรแกรมนะครับ เรายังจำลองการตัดเฉือนหรือว่า simulate นะครับ ในการเดินกัด ชิ้นงานนะครับ ให้เราเห็นเป็นแบบนะ ทู ดี นะครับ ก็จะโชว์ในส่วนของตัว line tool path นะครับ โชว์ในส่วนของเวลา โชว์ในส่วนของ tool holder ต่างๆ ให้เราเห็นนะครับ ชัดเจน หรือ เราอยากเห็นเป็นก้อน ทรี ดี หรือเป็นก้อนสต็อกนะครับ สามารถสร้างเป็นสต็อกขึ้นมา โชว์ให้เราเห็นได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ที่สามารถทำให้เรานะครับเห็น อ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของ ตัวหน้าโปรแกรมจริงๆนะครับ ว่ามีลักษณะการทำงานยังไงนะครับ สำหรับหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้า SolidWorks ปกติ อันดับแรกเลยนะครับ ของการทำงานเราต้อง import ไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี นะครับ หรือว่าไฟล์ drawing ของเราเนี่ยเข้ามาใน หน้าต่างของ SolidWorks ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ก็ผมก็ import ขึ้นมาครับ โดยการลากมาวางเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เลือกเป็นพวก import ไฟล์เป็น ทู ดี sketch นะครับ อันนี้ผมกด next อันนี้ในส่วนของ layer นะครับต่างๆ เราสามารถ control ได้นะครับ เปิดปิดว่าจะเอาตัวไหนไม่เอานะครับ อาจจะเลือกเป็นในส่วนของตัว select พวกนี้นะครับอ่าแล้วก็อันนี้ผมให้ import dimension เข้ามาด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็กด next ไปแล้วก็ finish นะครับ อันนี้ก็กดโอเคไปได้เลยนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็น ตัว ดี ดับเบิลยู จี นะครับขึ้นมาซึ่งในไฟล์ตัวนี้นะครับ เราสามารถนะครับ edit หรือว่าแก้ไขหรือว่าเพิ่มพวก dimension ต่างๆ เข้าไปได้นะครับ ตัวนี้ อิงเป็นเงื่อนไขระยะต่างๆ ซึ่งไฟล์ตัวนี้นะครับในงานจริงๆก็คือ อาจจะเป็นงานลักษณะของตัว เรียกเป็น base ของแม่พิมพ์นะครับที่มีการเจาะรูนะครับหลายๆขนาดหลายๆไซส์นะครับแล้วก็มีการ machine หรือขุด pocket นะครับลึกเข้าไปนะครับเป็นบ่า นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของการทำ CAM นะครับ อ่านี่ผมขออนุญาตออกจากสเก็ตนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องมาทำการสร้าง project CAM อย่างที่หลายๆท่านนะครับทราบนะครับก็คือเป็นการกำหนดศูนย์งานกำหนดเครื่องจักรต่างๆอันนี้ผมก็ มาเลือกนะครับในส่วนของตัว เครื่องจักรที่ทำงานบน milling นะครับ อ่ะกด save model ไปครั้งหนึ่งนะครับ อ่านี่ผมกด save โอเคอันดับแรกนะครับเป็นรูปแบบการ save ไฟล์อันนี้ก็จะ Active นะครับให้ auto นะครับ อ่ะต่อมานะครับก็คือเป็นการเลือก Word Processor หรือว่า Control ของเครื่องจักรนะครับที่เราจะทำงานนะครับอันนี้ผมก็เลือกเป็นในส่วนของตัว Fanuc นะครับขึ้นมา ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Coordinate เป็นการกำหนดจุดศูนย์งานนะครับแน่นอนครับ ปกติถ้าเราเคยเจอก็คือถ้าเป็นไฟล์ CAD ทรี ดี นะครับขึ้นมาเราสามารถเลือกผิวนะครับ บนผิวหน้าของชิ้นงานได้เลยแล้วก็ตัวโปรแกรมเขาจะตั้งแกนให้อัตโนมัตินะครับแต่เงื่อนไขนี้เป็นไฟล์ ทู ดี นะครับฉะนั้นเราต้องมาเลือกเป็น อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับเป็น define นะครับก็ตัวโปรแกรมให้เราเลือกเป็นกำหนดจุด origin ก่อนอันนี้ผมจะวางจุดศูนย์งานไว้ตรงบริเวณมุม นะครับกดเข้าไปหลังจากนั้นก็โปรแกรมเขาจะถามว่า แนวแกน x ไปทางไหนนะครับผมก็เลือกมาตำแหน่งนี้ นะครับ ต่อมาแนวแกน y นะครับอันนี้ก็คลิกเข้าไปได้เลย นะครับหลังจากนั้นก็กด โอเค นะครับ กดโอเค อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเป็นการสร้าง แนวแกนทั้งหมดในส่วนของตัวสต็อกนะครับซึ่งเราเป็นไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี แล้วนะครับอันนี้เราไม่ต้องการสร้างสต็อกนะครับหรือ ไม่ได้ใส่พวกเงื่อนไขต่างๆนี้ผมก็จะข้ามไปนะครับก็กดโอเคไปได้เลย นะหลังจากนั้นนะครับเราพอเราได้กำหนดจุดศูนย์งานทีนี้เราจะมาวาง process ในการ machine งานตัวนี้นะครับอันนี้ผมขออนุญาตปรับมุมนะครับเป็น ไอ โซ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมจะทำการเจาะรู center drill นะครับอันนี้ ถ้าในการเลือกรูอย่างที่ผมบอกคือถ้าเราเอาไฟล์ตัวนี้ไปคีย์หน้าเครื่องแน่นอนครับเราต้องคีย์ทุกจุดนะครับ ในการเจาะ center drill แต่ในตัว SolidCAM เองถ้าเรามีโปรแกรมช่วยนะครับก็จะทำให้เราทำงานเนี้ยได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าอย่างเช่นอันดับแรกผมไปที่ drill นะครับคำสั่ง drill ในการเจาะรูอันนี้ผมเลือกไปเจาะเป็น center drill นะครับอันดับแรกก็ ไฟล์หาตำแหน่งรูก่อนนะครับอันนี้ก็เลือกเป็นแบบ อ่า all circle นะครับก็คือ ทุกรูนะครับจากนั้นผมก็มา active นะครับให้มันเลือกที่ตัว design model ที่สเก็ตของเรานะครับกดเข้าไป นะครับตัวโปรแกรมก็จะ เลือกตำแหน่งรูให้เราโดยอัตโนมัตินะครับทุกรู หลังจากนั้นผมก็กดโอเค ต่อมานะครับเลือก tool นะครับโอเคนะครับ อันนี้ในการเจาะรู center drill นะครับ ผมก็เลือกเป็นดอก center drill ขึ้นมาก็ Active นะครับ เลือกเป็นดอก center drill สามารถ double click ออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็มากำหนด diameter ต่างๆนะครับ ตรงนี้โอเคว่าเราใช้นะครับ ตัว tool diameter เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ป้อนเข้าไปนะครับ แล้วก็พวกทิปต่างๆ พวกระยะต่างๆ อันนี้ก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ รวมไปถึงนะครับ พวก feed รอบนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมาปรับได้นะครับอ่าโอเค ต่อมาเนี่ยผมจะใส่ในส่วนของตัว holder นะครับ ผมสามารถคลิกขวาแล้วก็ add นะครับ adapter และ holder เข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็น holder บี ที สี่สิบ นะครับ กด replace holder ไปเลยนะครับ แล้วก็กดโชว์ด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็น tool กับ holder โชว์ให้เราเห็นนะครับหลังจากนั้นก็กดโอเค ต่อมานะครับในส่วนของ level นะครับ โอเค upper เลยนะครับ อันนี้ก็คือในการเจาะรู อันนี้คืออาจจะเริ่มที่อ่ะผิวบนเลยนะครับ ความลึกนะครับก็อยู่ที่ผิวบนเช่นกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของเดลต้าตำแหน่งนี้ผมใส่เป็นลบสองมิลก็คือเราเจาะ center drill ลึกสองมิลทุกรูนะครับ ไล่ลงมานะครับ เทคโนโลยีนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบการเจาะเป็น จี แปดหนึ่ง นะครับคือเจาะลงแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นผมก็กด Save and Calculate นะครับ เราก็จะได้ลักษณะลาย toolpath นะครับ ในการเจาะรูขึ้นมาให้เราเลยนะครับ อันนี้ก็คือรูแรก เป็นการเจาะ center drill นะครับทีนี้ต่อมานะครับ ถ้าเราจะเจาะรูเป็น side นะครับ เป็นการกรอง side นะครับ แน่นอนเงื่อนไขเดิมครับ ก็คือเป็นการเจาะรู center drill นะ เราอาจจะ new ขึ้นมาหรือว่าผมใช้เป็นการ save and copy ขึ้นมานะครับ อันดับแรกเลยผมไปเลือก new อ่าผมจะเจาะรูไหนก่อน ผมว่าจะเจาะรูที่เล็กที่สุดก่อนก็คือตัวนี้นะครับ กดเป็น by radius นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ขอบนะครับ ขอบของตัวโมเดลอ่าเดี๋ยวตัวโปรแกรมเขาจะ active ให้นะครับ เป็น อาร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ หลังจากนั้นผมกดโอเคนะครับ แล้วก็มา active ที่ตัว sketch โมเดลของเรานะครับ เดี๋ยวตัวโปรแกรมเขาจะไฟล์หาตำแหน่งรูที่เป็น diameter นะครับสามมิลหรือว่า อาร์ หนึ่งจุดห้า ให้เรานะครับกดโอเคนะครับ ต่อมานะครับได้แล้วผมก็เลือก tool อันนี้นะครับสำหรับ tool นะครับ เราต้องไปเลือกดอกสว่าน แต่วิธีง่ายสุดเราสามารถคลิกขวาแล้วก็ copy and replace นะครับ เปลี่ยนในส่วนของ type ตำแหน่งนี้ให้เป็น drill นะครับ แล้วก็เปลี่ยน diameter ว่าสามมิลนะครับ อันนี้เงื่อนไขต่างๆ เราก็กำหนดนะครับ ตามการใช้งานจริงของเรานะครับ อันนี้ผมอาจจะเปลี่ยนสีนะครับนิดนึง เพื่อง่ายนะครับ ต่อการสังเกตลาย toolpath นะครับในส่วนรอบ feed ต่างๆเนี่ยผมจะข้ามไปนะครับ อ่าต่อมา level นะครับโอเค level อันนี้ก็คือในส่วนของงานนะครับรูตัวนี้เจาะทะลุอ่าส่วน ขนาดความลึกเราสามารถเช็คนะครับจากขอบตรงนี้คลิก Active ขอบแล้วก็ตัวโปรแกรมเขาจะโชว์เป็น length ขึ้นมานะครับด้านล่างนะครับก็คือ สี่สิบ มิลนะครับโอเคตำแหน่งนี้ผมอาจจะใส่เป็นลบนะครับ สี่สิบ มิลไปเลยก็ได้นะครับแล้วเลือกเป็น full diameter นะครับให้เจาะทะลุนะครับ เสร็จแล้วต่อมาเทคโนโลยีนะครับเปลี่ยนรูปแบบเงื่อนไขเป็น จี แปดสิบสาม นะครับมีการเจาะยกคลายเศษแล้วก็ใส่ในส่วนของ step down เข้าไปว่าลงครั้งละเท่าไหร่นะครับอันนี้กดโอเค หลังจากนั้นก็ save and calculate อ่าอันนี้ก็จะได้ลักษณะลาย toolpath นะครับของ การเจาะรูที่ diameter สาม สำหรับไซส์ต่อไปนะครับเราจะทำไงเราทำลักษณะเหมือนเดิมครับก็คือเป็นการ copy ออกมานะครับอ่า save and copy อ่าและ geometry นะครับเลือก new เหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมก็จะเลือกเป็น by radius นะครับและคลิกเข้าไป อ่าต่อมาผมจะเลือกเป็นไซส์อ่า ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือไซส์ตัวนี้นะครับก็คือเป็นไซส์ห้ามิลนะครับ อ่ากดโอเคเข้าไป หลังจากนั้นก็มา active อันนี้ก็จะเลือกให้เรานะครับเหมือนเดิม โอเคหลังจากนั้นก็กดโอเคเข้าไปครับ อ่า tool select อันนี้ก็เหมือนเดิมครับก็คือคลิกขวาแล้วก็ copy and paste drill เหมือนกันครับเปลี่ยนไซส์เป็นห้ามิล อ่า เปลี่ยนไซส์เป็นห้ามิลแล้วก็มาเปลี่ยนในส่วนของสีนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนสีนิดนึง กดโอเคเงื่อนไขเดิมนะครับพวก feed รอบอันนี้ผมข้ามไป กดโอเค อ่าเลเวลนะครับก็คือเหมือนกันนะครับเจาะทะลุ เทคโนโลยีก็คือเหมือนเดิมครับ จี แปดสิบสาม ยังจำเงื่อนไขเดิมที่เหลือแล้วก็ save and calculate อ่า ทีนี้รูสุดท้ายอีกรูหนึ่งนะครับที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้น อ่า save copy เหมือนเดิมครับ เข้ามาเลือก geometry ใหม่ อ่า by radius นะครับกดเข้าไป และคลิกที่ขอบ นะครับก็คือ อาร์ สี่ หรือว่าไดแปดนั่นเองนะครับ กดแล้วก็ใช้ โมเดลอ่าตัวโปรแกรมก็จะหารูให้นะครับกดโอเค Tool นะครับเหมือนเดิม อ่า select คลิกขวาแล้วก็ copy and paste นะครับเปลี่ยนในส่วนของ ไซส์นะครับเป็นแปดมิล อ่าแล้วก็เปลี่ยนสี อ่ากดโอเคนะครับ อ่าเลเวลนะครับอันนี้เจาะทะลุผมจะอิงเท่าเดิมทั้งหมดเลยเทคโนโลยีก็เหมือนเดิมที่เหลือก็ save and calculate นะครับอันนี้ก็จะได้ตำแหน่งรูนะครับในการเจาะ ทีนี้ เราอยาก simulate นะครับดูเราสามารถคลิกขวาแล้วก็ simulate ดูการวิ่งนะครับหรือว่าการ machine งานนั่นเองนะครับกด P อันนี้ก็จะมีลักษณะของ tool วิ่งมากัดนะครับเดินให้เราเห็น อ่าทีนี้ process ต่อมานะครับ ก็คือผมต้องการขุด pocket นะครับตำแหน่งนี้นะครับ โดยนะครับ R ตอนนี้ก็คือเป็น R สิบ มิลนะครับ ฉะนั้นเราก็อาจจะใช้ tool เป็น ไดสิบสองก็ได้นะครับ ส่วนความลึกผมเช็คจากเส้นนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบ มิลนะครับอ่าหลังจากนั้นผมก็เข้ามาที่ SolidCAM นะครับ Operation สองจุดห้า ดี เลือกเป็นคำสั่ง Pocket นะครับอ่า New ก็คือเลือกขอบเขตก็คือผมเลือกเป็นเส้นนะครับ ตัวนี้เลยเดี๋ยวตัวโปรแกรมเขาจะสร้างในส่วนของเส้นสเก็ตให้เรานะครับแล้วก็ตอบตกลงเข้าไป tool select อันนี้ก็ใช้เงื่อนไขเดิมได้เลยครับ คลิกขวา copy and paste นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเงื่อนไขเป็น n min นะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นไดสิบสองมิลเข้าไป ปรับเปลี่ยนสีนะครับ อ่าอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าจะใช้สีไหนนะครับโอเค อันนี้อาจผมอาจจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ กดโอเค อ่าตัวนี้เราอาจจะเริ่มที่ผิวบนนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ความลึกอย่างที่บอกก็คือเรามาเช็คในส่วนของตำแหน่งขอบนี้ได้เลยก็คือลึก ยี่สิบ มิลนะครับ ก็สามารถใส่ในตำแหน่งนี้ไปได้เลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบ มิล และกำหนดเป็น step down ลงไปนะว่าลงครั้งละเท่าไหร่ อันนี้ผมลงครั้งละ สอง มิลนะครับ เทคโนโลยีก็คือรูปแบบการเดินต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็ให้อิงเป็นแบบ contour หลังจากนั้นก็ Save and Calculate นะครับ ก็จะได้นะครับเงื่อนไขรูปแบบของลาย toolpath ของการขุด Pocket ในงานตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เราจะ simulate ทั้งหมดนะครับ Play ได้เลยนะครับ อาจจะเป็นเลือกเป็น Hot CAD หรือว่าเป็น ทู ดี นะครับอ่าอันนี้ก็จะเดินมาแล้วก็ทำการ simulate ในการเดินให้เรานะครับ เห็น แต่ถ้าบางเงื่อนไขเราบอกว่าเราอยากเห็นนะครับ เป็นก้อน ทรี ดี นะครับ เป็นก้อนสต็อกขึ้นมาก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ก็คือเราต้องไปทำการแก้ไขสต็อกนะครับ อย่างเช่นอันดับแรกเบื้องต้นเนี่ยผมเช็คตำแหน่งนี้ก่อนเลยว่าโอเคมาในส่วนของแนวแกน x สองร้อยห้าสิบ นะครับ y หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็สต็อกหนาทั้งหมดในแนวแกน z ก็คือลบสี่สิบอ่าโอเคนะครับ พอผมได้แล้วผมก็มาแก้ไขในส่วนของสต็อกตำแหน่งนี้นะครับ แล้วผมเลือกเป็นแบบ absolute นะอันนี้ตัวโปรแกรมเขาจะ preview สต็อกให้เงื่อนไขนะครับ เบื้องต้นทีนี้ในแนว x บวกอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ นะครับอ่า x ลบไม่มีผมใส่เป็นศูนย์นะครับ y บวกก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ใส่ค่าเข้าไปนะครับ y ลบไม่มีใส่เป็นศูนย์ z บวกไม่มีนะครับ ก็คือเป็นศูนย์แล้วก็ z ลบนะครับอยู่ที่ สี่สิบ อ่าเนี่ยครับก้อนสต็อกเราจะได้ลักษณะนี้เลยนะครับ สามารถกดโชว์ดูได้โอเค เป็นแบงก์งานให้เราเห็นเลยนะครับ โดยเราไม่ต้องสร้างเป็น ทรี ดี โมเดลขึ้นมาก็ได้ แล้วกดโอเคเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นลอง simulate ดูใหม่ครับ เลือกเป็น Solid Verify นะครับ รอบนี้เนี่ยครับก็จะโชว์ในส่วนของก้อนสต็อกให้เราเห็นเป็นก้อน ทรี ดี ลักษณะนี้เลย แล้วก็กด Play นะครับ เดี๋ยวตัวโปรแกรมเขาจะทำการ Simulate นะครับ ให้เราเห็นเลยนะครับ ในงานว่าโอเค เวลา วิ่งตัดเฉือนนะครับ หรือว่าแต่ละ operation เนี่ยทำงานลักษณะไหนนะครับ อ่าแล้วกด Pocket นะครับ จนจบ process อ่าอันนี้นะครับก็จะได้เห็นนะครับว่าแต่ละ process นะครับ เนื้อหายไปลักษณะไหนหรือว่างานของเรากัดออกมาแล้วรูปร่างออกมาเป็นแบบไหนนะครับ หลังจากที่เรา วาง process นะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วที่เหลือนะครับ เราก็มาทำการ Gen G code นะครับ เพื่อออกไปใช้งานนะครับ สามารถคลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น G code on แล้วก็ generate นะครับกดโอเคออกไปเลยนะครับอันนี้ผมกด enter นะครับ อันนี้ก็จะได้ G code นะครับขึ้นมาของงานตัวนี้นะครับ ที่เหลือเราก็ทำการเซฟนะครับ ใส่แฟลชไดรฟ์หรือ ซี เอฟ card นะครับ เพื่อส่งเข้าเครื่องนั่นเองนะครับ ต่อมาก็อาจจะ gen tool sheet นะครับ เพื่อส่งให้กับในส่วนของ user นะครับ ที่อยู่หน้าเครื่องนะครับ ในการทำงานต่อนะครับ ใน tool sheet ตัวนี้ก็จะบอกในส่วนของตัว detail ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลารวมทั้งหมด นะครับ หรือว่า ในแต่ละ operation เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ใช้ tool diameter เท่าไหร่จับสั้นยาวเท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้ก็จะมี detail บอกนะครับ ให้ user ที่อยู่หน้าเครื่องนะครับ ได้มองเห็นนะครับ ว่าโอเคในการวาง process นะครับ เป็นลักษณะไหน อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว tool sheet นะครับ ก็จะมีเวลาบอกว่าใช้เวลารวมเท่าไหร่นะครับ รวมไปถึงว่าใช้ tool อะไรนะครับ แต่ละ process ใช้ เวลาเท่าไหร่ cutting time นะครับ ทุก process ให้เราเห็น อันนี้ก็สามารถพิมพ์เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เก็บไว้เป็น Data Sheet ก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวงานนะครับที่เป็น CAD ทู ดี นะครับกับการใช้งาน SolidCAM นะครับ ก็สำหรับท่านนะครับผู้ชมหรือว่าพี่ๆทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ